อ่าสวัสดีครับ ตามที่เราสัญญาไว้นะครับใน Facebook ว่าเราจะ cast เกม Outlast เราก็จะมาตามที่เราขอร้องแล้วนะครับ <sighs> ไม่อยากแล้ว แล้วก็เริ่มเล่นหลังจากผมแอบแตะมาสามวินาทีเมื่อกี้ ผมก็เลย พอเป็นอยู่บ้างเนื่องจากดูคลิปมานิดนึงนะฮะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าไปละไปละจะล่วงไงวะ เอ้า อ๋อ control เพื่อเอาออก โอเค เราแค่ได้ชั่วคราวเดี๋ยว เนื่องจากดิสนี่นะ ผมก็จะอะไรนิดนึงนะครับ ผมก็จะอัดแค่นิดเดียว ไม่ถึงกับเยอะมาก อ่าขนาดดูคลิปกูยังหลอนเลย ผมอาจจะเงียบหน่อยนะ เพราะผมลุ้นนะว่ามันเป็นยังไง ภาพอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ ภาพภาพมันไม่ชัด หรืออะไรบางอย่างต้องขออภัยด้วยนะครับ เอสกูเอสกูหิวข้าวแล้ว แม่งอาจารย์นะอืมสภาพอะอืมไม่ได้แดกดูคลิปมันดีเว้ยโอ้ไม่ได้แดกอ่ะโอ้ยแต่กูยังหล่อเลยจ้ะ
They killed us.
โอ้ยโอ้ยแม่
Fall back.
ก่อนนะลุง เออ โอ้ยหนาวอ่ะ เออ จ้ะ โอ้ยหนาวขนาดดูคลิปกูยังหนาวเลย
And who are you, then?
หนาวอ่ะ โอ้ย
I...
ขนขนลุกแล้วเนี่ย
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
โอ้ย โอ้ย กูหลอน เร็วรีบลุกไม่รีบลุก เออดีมาก อ่าสักครู่นะครับ อ่านะครับหลังจากเมื่อกี้ผมไปเช็คคลิปวิดีโอมาว่ามันเป็นยังไงฮะเรื่องสมันกระตุกครับ มันก็กระตุกครับมันกระตุกมากผมก็เลยต้องมาปรับกราฟิกจาก High เป็น Low เนี่ยนะครับ โอ้ ไม่ ไม่นะจอร์จ ไปไหนวะชิบหายกู นี่เปล่าวะ ขออย่ามีอะไรได้ไหมได้โปรด บิชพีท โอ้ นั่นนั่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะ อืมอะไรเอ่ย ไม่เคยอ่านเลย อืม ดึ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 เฮ้ยลุงหวัดดีเดี๋ยวผมรู้นะว่าผมรู้นะว่าลุงคิดอะไรอยู่นะลุงนะ ผมรู้นะคนนะว่าลุงคิดอะไรโอ้โห my god โอ้ขออภัยด้วยมันแหลกครับเพราะ frame rate มันตกครับ อืม เอ้ย กำ โทษครับมันกระตุกนิดหน่อยครับเมื่อกี้ต่ำมากระดับ ตู้ นี่ อะไรอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ถ้าไอต้องขออภัยด้วยนะ เนื่องจากผมเป็น ภูมิแพ้นะฮะ ก็เลยต้องไอบ่อยๆ แล้วก็เป็นอย่างนี้ด้วย ไอคัดจมูก <coughs> ไม่อยากเดินนะ สาม สอง หนึ่ง ไป ไอ้สาไป ไป ไปนะ ไปนะลุง ไป ไป ไป
You can't make me.
ไปไหนต่อวะ อะ เฮ้ย ปิดประตูเปล่าวะ โอ้ย คนเล่นยังกระตุกเองเลยเว้ย สภาพศพโดนแล้ววะเนี่ย โอ้ย หลังจากที่สตันมาหลายรอบนะฮะ เมื่อกี้สตันทั้งนั้นนะฮะ ไม่ใช่เงียบ เพราะไม่อยากพูด กูสตันครับ พ่อง ดูดูดู มาสักทีเด้เออ เร็วๆ นั่นแหละ น้ำเมียมันจดโน้ตดิของมึง
You're here, weren't you? Little pig. I'll find all yours.
ไป ไปสิตัวเธอ ไป ไป ให้ไวเลย ให้ไวไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย ไม่ออก กูไม่ออก เปิดโน้ตก่อน ปิดอัน คิสเหรอ นายชื่อคิสงั้นเหรอ <coughs> นายชื่อคิสงั้นเหรอ อ๋อโอเค นายชื่อคริสนะคริส นายคริส อ๋อ นายชื่อคริส ไม่อยากเล่นแล้ว เอ้ย ไม่อยากเล่นแล้ว ไม่เอา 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 กูตัดจบตรงนี้ดีไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมสวยๆกัน อ่านะครับ ณ จุดจุดนี้นะ ก็ต้องพอก่อนนะ พอ พอก่อนนะครับ เนื่องจากกู ผมนะครับ ขนลุกครับ ไม่ใช่แล้ว ผมขนลุกครับ ผมไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับ ผมสวัสดีงั้นสวัสดีสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ